ออมเจียงใน
อมเชียงไหนอยู่นี่
ออมเครื่องในหนูว่าซั่นใส่ละพ่อใหญ่
เปิด
เนี่ยครับผม้
โอ
เฉพาะเครื่องในได้พี่น้องเนี่ย
เราจะพอข้างในนี่นี่ นาดพงนะครับ เอาตามพริกเลยครับผมนั่น
อ่ะพ่อใหญ่ทุบทุบตะไคร้
ก้อยก็ได้นี่แดงจึงคือคือยัง
ที่เด็ดเลยมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เขาทุกคนแหละครับผม
ครับ สวัสดีทุกคนครับผม
โอ้เอาหมูนะครับคือคือจะอายพวด
มื้อนี้
บ่ใส่กับบ่ได้ครับไป
พ่อน้อยสิเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้พ่อน้อย
หาอยู่หากินโอ้ย
ว่าจะตำพริกให้พ่อปอมเห็ด
พ่อใหญ่ปอม
กับข้าวครับ
ออมเจียงใน
อมเชียงไหนอยู่นี่
ออมเครื่องในหนูว่าซั่นเพิ่นว่า
เมียนครับออมเจียงในหนู
ใส่ละพ่อใหญ่
เปิดเบิ่งดูอย่างไรหนูเออ
ไปหามื้อเช้านี่ตกกันแท้เอวลันปักปักเดือนโอ้ย เนี่ยครับผม้
โอ
เฉพาะเครื่องในได้พี่น้องเนี่ย
พูด ถ้าเฉพาะข้างในนี่นี่
เฉพาะเครื่องในเนาะ
เดี๋ยวเสียวโตให้ เพิ่นไปอ้อมอีกตั้งหาก
จ้า
เอาคิดเลยกันครับ แขกบ่ได้รับเชิญนี่มาหลายพวด
เอาพ่อใหญ่ทุบตะไคร้เฮ็ดตะไคร้จ้า
ตำพริกก่อน
เอาที่นี่ผักใส่เขาเด้อบัดนี้
ผักใส่จั่งใดอั่น
โอ้ยบ่ผักใส่ขวหนูไหม เออ
<laughs> ผักใส่ผักใส่ขัวหนู
ผักอีหยังก็พอ
นี่แหละครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าผักหนาด
ยกขึ้นตรงๆสิ
นาทงนาทง
หนาดทงนะครับ
นาทง
โบราณเขาเจ้าเว้าว่านี่คือหนาดหนางัว
อันบ่แม่นนาดไล่อั่นแม่นาคตั่ว
บ่หมู่นึงหนาดแม่นางหนานี่ใบบักไงเป็นขน
เอ้า มันก็กินใบหนาดกับคักตัวนี้
หอม ใบหนาดหนาดทงหนาดหนางัว
ว่ามันหนาดไงนี่หนาดหนาดทงหนาดทอง
อืมคือกินใบหนาดออกใบหนาดไงนะ
เดี๋ยวว่าจะไปหลงเอาหนาดคุ้ยมาใส่กันเด้อปากเบี้ยวหอดหูเลยดิ
เออ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าหนาดหนางัวหนาด
เอ่อ อันนี้แซ่บๆเดะพี่น้องนัวๆผู้ใดบ่ทันได้กินก็กินลองเบิ่ง
หอม
กินดิบก็ได้ดิ เจ้ากินกับกล้วยปลาได้ดินี่
อืม
เนี่ยน้ำนี่นี่เครื่องปรุงห้องคือคือของธรรมชาติต้องใส่ธรรมชาติด้วยกัน
อืม
ครับ
อันนี้ก็ธรรมชาติด้วยกัน
หอม
หอม
แล้วก็ ตะเภาจ้าพี่น้อง
กะเพรา
นี่ล่ะ
นี่คือตะไคร้
ครับ
เอา
มาบัดนี้ผมจะตำเด้อบัดนี้
เฮ้ยสายตำติ
ครับใช้ตำ
อันนี้ตำพริกจ้ะ
ตำอีก
เอาตำจริงเลยครับผมนั่น
เอาพ่อใหญ่ทุบทุบตะไคร้
เอาครับมานี่เขาจะได้ปรุงแล้วครับ
อื้อฮือ
นี่ ใส่มันนี่เดี๋ยวพริกเนี่ย
ว่าหลายดอก
น้ำปลาแดกมาแหน่แม่มุ้ยเฮ็ดมีบ่อยู่หั้น
อืมมันเผ็ดแล้วว่า
นี่
หัวที่มันต้องให้เผ็ดที่ว่ามันจังรสจัดมันจังแซ่บมันจังนัวเนี่ย
เอาเผ็ดกับเผ็ดเผ็ดหลายกว่านี้กินบ่ได้อีกละ
โอ้
มันกินจังไห้มันจมก็ไปหาหมอแล้ว
อันนี้ตะไคร้เด้อครับตะไคร้ใส่แล้ว
ฮะ
เอาพอน้อย เรียนตัวนี้มาบัดนี้
อยู่ไสบุ
เรียนเรียนหัวหอมมาเอาตัวหัวกันเด้อใบจะเฝ้าเอา
หัวพาบ่เอาหัวนี่นะอ๋อ
บัวครับ
อยู่ในบ้านพุ่นล่ะคันบ่มี
ตัดเลย ตัดปดปดปดเห็นเป็นคล้ายๆคือจังเขาสิใส่ก้อยนี่ล่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็สิใส่น้ำจังหน่อยก่อนดิ
อืม
เนี่ย หนาดหนานี่ครับโอ้งามตัวนี้ไหม ว่าบ่ตายง่ายหรอกไปใส่กับบ่ตายหรอกจักพักกินอยู่นี่
ยึดตีนบ้านแต่อยู่รอบ้านตรงนี้อยู่กลางทงที่รถผ่านจุมือที่นี่ยังก็จัก
นั่นละ นี่ นี่ครับหนาด หนาดแท้ๆเลยนี่
หลานเคยยังก็บอก
ใส่ออมปลาไหลกระเสียบ
อักไปผู้เดียว
เมื่อทุกมือมันดักดับด้วยคนฉีดยาเนาะฉีดยาเขา ผมนี่ใส่จักหน่อยสะก่อนเด้อครับพอได้ขัวได้หยังใส่
เดี๋ยว
อยู่ทาง
กันซะก่อน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่หนึ่งตอนบักใหญ่เลย
โรงพยาบาลล่ะพ่อ ฮะ
ฮะ
ทางโรงพยาบาลกัวนี่ล่ะ
โอ
ทางวัดนี่ล่ะ
้
อืม
ที่เสาไฟฟ้าเลยเงาเสาไฟเนี่ย
ยี่เห็นซะอยู่หน้าพ่อแก้วบ่นี่หมด
ฮะ นี่ไหมเสาไฟอันนี้ไหมอ๋อเสาเหล็ก
นี่
เสาเสาใหญ่น่ะเสาไฟแรงสูง
นี่ไหม
โอ้ยจักแล้วจักแล้ว
ว่าติ
นี่เสาเหล็กนี่
ใส่อีก
ทางลงนี่ไหมเฮียน
ใส่หมดอันนั้น
อ้าว
อ่าเรื่องเงาเสาเหล็กล่ะจอดเก็บรถ
ใส่ขัวปลาไหลก็เสียบดิมัน
แต่ว่ามันนังมีอันมุกของคนขนเสียมน้ำอยู่ที่
เออผมมีจักอยู่ นั่นละบักปากเบี้ยวคุ้งหัว
โอ้อันหมู่ขนๆต้นนั่นบ่แม่นแม่นบ่
คล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่า
หนาดคือกันแต่ว่ามันกิน
เออๆ
อันนี้คนละตัว
บ่ได้หนาดพวกนั้นน่ะ
ๆอันนั้นมันเป็นขนต้นต้นใหญ่ๆกว่านี้อยู่บ่แม่นติ
เนี่ยใบมันอยากเป็น
ใบซ้ำพี่
เออมันสิต้น
อย่างนี้
นั่นล่ะเขาเจ้าเอิ้นหนาดคุ้ย
มุกๆอันนั้น เออ
อันนี้หนาดงัว
ส่วนมากก็สิเห็นแต่อันนั้นเนาะ
เนี่ยแต่กี้อยู่หน้าอยู่หน้าน้องพ้องก็หลายบัดนี้มันดับ
เอา ปล่อยงัวคุ้ยออกไปข้างเตะทงนี่ กินหมดดินี่จำเด็ดเลยดินี่ บ่ธรรมดาดิหนาดบ่นี่งัวกินเลยดิ
เอา ปรุงเลยพ่อใหญ่บัด
อ่ะ
มันกินแห้งซื่อแต่ว่าบัดเฮาขัวใส่หนูแล้วมันกินมันสิบ่แห้งเลย
บ่บ่บ่แห้งบ่แห้ง น้องโชคมาแล้วครับเด้อน้องโชคมาก่อนหมู่
เข้ากันดีแต่กับขัวหนูพุ่นละบัด อันนี้ครับ
เลยใครไป
แม่นครับ
อะไร
โอ้ยหนาเลย
พาดมือเป็นญาติ
หนูยานตัวไป คุบหนูจนปั้นเขากินก็บ่ได้
ไปเกี่ยวเขาคือที่กำใหญ่ครับเนาะ
อันนี้ก็สิมกแต่มกแต่เครื่องในมันนี่พ่อบอม
ครับ
ออม
เอาแต่เครื่องในมันพอเนาะ
เอาแต่เชียงไหนก็พอแล้ว
มันก็หลายแล้วเนาะบ่แม่นหน่อย
แม่นครับ เดี๋ยวบ้านหลานเคยว่า กินหนูผมบ่ได้กินเชียงไหนกับฉี่อ่อนมันนี่ ถ้าเราหนีไปโหลดตัวมันพะนันว่า ว้าย นี่สำคัญคักอยู่สนุกว่าเอามันเขาสิใส่
เอาพ่อใหญ่ปรุงปรุงเลย
ตัวตั้ง
ชูรสจังหน่อยเด้อครับ
โอ้ คือเฮ็ดเป็นตาย้านแท้
บ่ย่านดอก
ไอ้ไอ้นี่ใส่ที่หลังบ่นี่
แม่น
อืม
เอาเอามาใส่จังหน่อยนะแต่ว่าก็บ่หลายเออนี่ล่ะ
เด็ดไว้ให้สิให้
ดูเด็ดกัน ลูกน้องทั้งหลายประเทียนมาเหยียบขวม ปลาไปใส่ครับ
นี่
ใส่ยางละนิดละหน่อยกัน
มือปลุกหนูตัวนี้
เทียบพอหน่อยกินเข้มบ่ได้ เฮามันสายเข้มดิ
น้ำปลาร้าใส่แล้วเด้อ
ปลาเฮา
หาเที่ยลืมข้าวอีกซั่นดอก
อ่ะ มาอีกแล้ว สองบาทที่มีไงหักกดไม้ตีไว้ก็ฟังบินพึง กดจี้ขี่ตะกี้เนาะมันจะนายเนาะ กำลังนั่งกินข้าวอยู่ไฟตะเกียงไหมวะ ตัวสมุติมาดิตัวที่ขี่ตะกี้ตัวไงที่บินพึ่งหรอดิ
คนๆไป
อันนี้เด็ดอีกบ่นี่ ใส่นี่ใส่อีกบ่นี่
บ่บ่ทันใส่สิใส่บัดถุงพุ่นน่ะ
บ่ต้องว่าสิเด็ดไว้
ครับใส่ใส่ใส่
เตรียมไว้เตรียมไว้
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้อง หุ้ย ลืมเอาไข่ออก
ไข่หนู
เออ
โอ้ไข่นี่มันเป็น ซิมึงดูพ่อ
ไข่ไงทว่า
แค่หลังบ่ครับ
ไข่หลังไข่หลัง
โอ
ว้าตัว
้ ลืมออกตัวหนึ่งหมดแล้ว
แต่ว่าหนูนี่หนูนี่สัญชาตญาณของหนูนี่บ่มีบีแต่ว่ามี แต่ว่ามามีหมักลิ้นฟ้ากันกับงัวเด้ นี่นี่ลิ้นฟ้า
เออ อืม
ว่ามันตับ เนาะ
ใส่หลายเสียบหลาย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขัวเครื่องในหนู
นี่แหละครับ
คันหนูบ่หลายดีบ่ได้กินเด้เมนูนี่
ว่า
แม่น
พี่น้องสร้างหอยเด้อสร้างหอยไปหาพี่สาวอยู่ มันป่วยอยู่ก็ลุกขึ้นมากินน้ำดินี่
อือฮึ
เพิ่นมักหลายกันว่าอ้อมจังไหนนี่ ว่าแต่เพิ่นไปห่างหนูมาหน้าหน้าหน้า เพื่อใส่กินแน่นตัวเราว่ะ เรามักหลายเฮาบ่ตัดเด้อครับ ตับก็ยังเป็นตับเด้อ เหี้ย
โอ้ความตับให้พี่น้องเอ้าพ่อใหญ่ไปใส่ไปเถอะ
พวงเลย ใส่อยู่แล้วล่ะ ก้อยบ่ได้ดิโอ้มันแดงจึงคือคือจังก้อยงัวอะไรวะเฮามัน
เป็นได
โอ
โอ้้สุกแล้วสุกแล้ว
อืม
เนาะใส่ผักเลย
อืมใส่ผักหนาดผักนั่นนะ
ผักหนาด ใบหอม
ใส่ผักหนาดใส่หอมจ้ะพี่น้อง ท่านได้ซิมมื้อเดะเนาะเฮาเนาะ
ท่านได้ชิมอยู่โอ้ลืมชิมตัวนี้เนี่ย
ซิมมันก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใบกะเพราผักหนาดใบหอม
โอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
หอมครับ
อ่ะซิมๆพอหน่อยซิม
ชิมมัน ตัวเด้อครับบ่ได้มีสด
<laughs> เอาเลยตามสบาย อืม
อือหือ
เป็นได
พอดี
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
บ่ได้ใส่หยังดอกบัดนี้ใส่แต่ถ้วยแล้ว
จ้าเดี๋ยวหาผ้าขาวสู่กินจ้าอืมน่ากิน
ข้าหย่ำอยู่เนาะครับมันก็เลยบอกคอย
น่ากินแล้วแล้วพี่น้อง อืม โอ้
มาแล้วมาแล้ว ที่เด็ดเลยมื้อนี้
อืมพี่น้อง ออมเครื่องในหนูพอสุกได้ยังพอสุก
ได้
ชิมลงไป
ยังบ่ได้กับสมปลา
อืม สมปลาเห็ดเห็ดมือ
สมปลาปอปอมันไปใส่ด่างมาครับ
เฮ็ดได้สามมื้อแล้วพี่น้องได้เป็นพอดี
ไปทางบ่ระบือพุ่นน่ะเพราะว่าเขาบ่ได้ลูกเขยทางพุ่น
สมปลาอย่างก็สมปลามือปัวติมื้อนี้
หายบ่ระบือบ่เนาะพ่อ
ส้มปลามือโป <laughs> ส้มปลาขาวหน่อยจ้าพี่น้องปลาไส้ด่างจ้า
ครับ
อ่ะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องทุกคนครับ
มาเด้อสุขคุณสุขคนจ้าบัด
เอิ้นเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับ ถึงลูกเต้าเฮา
มาสมกินเขากินเขา
เขาอยู่พุ่นก็ได้เขาพุ่นก็ได้เอาเขานี่ไว้ก่อนก็ได้
แม่นเพิ่นอยู่กวงอยู่ไกลก็เอิ้นคือเก่าเด้อลูกเด้อกินข้าวกินน้ำ
กล้องนี่นี่กล้องนี่กล้องนี่
แม่สมพร
กล้องนี้ก็ได้กล้องนี้ขาวดีเนาะ
โอ้มเป็นไดน้อปีใหม่เนาะ
มันต่างกันเด้
เอ้า
ถึงบ่
คันบ่พอกินเฮาก็สีใหม่ก็ได้ดอก
ถึงบ่โลกถึงบ่โลกมีตัวเพียงอยู่ดอกแม่
เออ นี่ล่ะโอ้ยจังซี่ล่ะมีหยังก็คือฮอดพี่น้องเฮาเนาะ
อ่าว่าบ่พ้นหญ้าเทื่อถามหาแต่กันอยู่
การหาอยู่หากินแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับพี่น้อง นี่เฮา ล้วนแต่เฮาหาได้ดิ เฮาได้ซื้อแต่วัตถุดิบติ วัตถุดิบคือหยังวะ
ที่รสน้ำปลาผัก
ติ
น้ำยา
โอ้เอามาเบิ่งกันน่ะมันมีบ่ซั่นน่ะ
น้ำยา น้ำยาเนี่ยขาดบ่ได้เฮ้ย
โอ้
ลืมแล้ว
ว่าลืมไม่ว่ามันน้ำยาเบิด
หงายมือขึ้น
วัตถุดิบบ่ติ
อืม
ปะ
ลืมลืมเขาลืมเขา
โอ้ บ่ฟังข่าวเขาเจ้าเอิ้นว่าเขาเจ้าไปลักวัตถุดิบกันบ่นะ แม่นอีหยังน้อวัตถุดิบซั่นว่า
ใช่ปะ
โอ้ขมอำลำดี
บัดมาแจ้งกันว่าไปลักชูรสน้ำปลาบ่นะ มันแม่นจังซี่ติวัตถุดิบคือจังไดน้ำตาลมันนะ
เอาเอาพ่อใหญ่
จังไดสินี่เอาใส่ยัดไปกันนะครับพี่น้อง
ผมกินมัดก่อนเด้อเนี่ย
เบาอยู่หั่นแล้ว
ไป มันสิบ่เบิดดอก
มันอยู่ล่างอยู่โอนตะกรวด
โอ้ มึงเนี่ยได้ตับ
นั่งขี่มันเป็นหาคนข้าว ข้าวเดียวเบิด แซ่บเลยหอมน้ำลำดีเนาะพักนี้ฮะ
มีสมปลา สมปลาไม่ต้องมันกันนะ
นี่
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งเป็นได
ปลากับจิ้มแซ่บครับแซ่บแซ่บครับ
เข้มบ่จางบ่
พอดี
พอดีพอดีแซ่บ
นี่แหละคนเฮาครับพี่น้อง
แล้วแม่มวยเด้อ
ได้แล้ว สมพอได้แล้ว
พูนแม่หมวยอยู่พู้น
แล้วจะน้อยแล้วก็ล่าง
คนเฮามันคือกันมันคือกันซื่อๆว่าคนนี่ซื่อดิ
แล้วอยู่แล้วนี่แหละ
กับห้องหลัง ผู้หนึ่งก็กินเค็มผู้หนึ่งก็กินจาง แต่ผมกินพอดี
มันก็ สีใต้แล้วครับ
ครับ โอ้บ่อยากนั่งใกล้หรอก
สีใต้อยากเป็นแรงแยงเนี่ยอยู่
แต่มันตีมวยก็บ่ตีเด้กับคนใส่
แปลแต่ว่าให้ใส่น่วมจ้ะ
แม่น
น่วมแปลแต่ว่าให้ใส่น่วมมาเลย น้องบอกสีใต้ตีว่าเป็นก็มีพอ
ไอ้เขาทรายก็เขาทรายกาแล็กซี่ก็เขาทรายเนาะ
โอ้บ่แม่นเด้อ
แก้มโลกก็มีแต่ใส่ที่บอลมา
เป็นไดพ่อน้อยได้กินเครื่องอ่อมเครื่องใน
แซ่บครับ
แซ่บครับ แซ่บๆเนาะนี่
คือว่าแหละคือว่าดูแล้วแหละคือว่า
เออ
มันหลายดีจังได้กิน
เออ
รู้บ่หลายบ่ได้กินเด้อ
คันหนูบ่หลายบ่ได้กินเดะเครื่องใน
เออ
จะใส่แกงไหนซ้ำนี่มันจับโต
เนาะลูก
ยกสูงๆเด้อ
ครับ
มันหยาบเด้อ
เนาะทุกผู้ทุกคนเนาะป้าคนชาวบ้านชาวช่องเฮา มีหยังก็อยู่กันกินจังซี่ล่ะ เออกูฮ้อนแท้น่ะ
อืม
โอ้ได้หมักดินฟ้าเอาบัดนี้
กินหลายคำแล้วจั่งว่าร้อน
ตับนี่เนาะ
เอ้า เพิ่นนั่นได้หยัง
เป็นไงครับพ่อน้อยบ่ได้ล้างนี่นี่มีกินเหม็นจังไงบ่บ่
พอดีเลยบ่มีหยังจักแนว
คือน้ำรสชาติของมันสิออกมาแดงแบบนี้
เครื่องหลายเนาะ
มีแต่ความแซ่บตัวนี้
แม่นครับ
เครื่องมันหลาย
ครับ
แต่ขันเราล้างเนี่ยน้ำมันจะออกมาขาวน้ำอ้อมน้ำจำนี่น้องบล้างเป็นแบบนี้ห่วยแต่ว่าขันเขาเฮ็ดใส่เฮ็ดโผหยังแต่จำเป็นต้องล้างนี่บาทนี่แต่มันสิบ่ใช่ปัญหาเลย
ครับ
บ่ลังบ่ไปน้ำบ่แตกกับกู
ไปน้ำอยู่บนไอ
ไป ไปอยู่ไปบ่ทันกัน
การไปให้บักลังไปน้ำนี่มัน สะป่วยเบิดนะ มันคั่วยากเอาบักลังคั่วให้เบิดนะ
เรียนกัด เรียนกัดเอาอย่างเดียว
เพิ่นบ่ได้กัดเพิ่นบ่ยอมเดะ
มันก็กว้างคักเนาะหม้องหาเนาะ
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวไปมันจะหญ้าเขียวอาบลาบเป็น
มัน กว้างอยู่แต่ว่าหม้องหามันน้อยน้อย
พ่อน้อย เฮาบ่ทันถึงหางเด้ไปถึงหางเหลียวบางบ้านมันดูไกลบ่
ไหว
ว่าสิพาพ่อน้อยย่างจากหางน้องอีดอกไปกินน้ำอยู่บ้านดูนี่
ฟัง เหลียวไปแต่เสือแวบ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 มองอื่นบ่เห็นแต่เสืออย่างเดียว
เออ
จักไกลบ่ไกลล่ะ
เออ
เห็นแต่สีขาวสีอื่นบ่เห็น
เออ
มันยางโคกมันได้ดิพ่อยางในน้องทมนี่ มันผู้บ่เคยไปอีดีนี่ผู้บ่ลึงอีดีนี่
ตามว่าปอมเห็น เห็นอยู่ใจบ่ยุ่นไปไกลเห็นเด้อเห็นแต่ต้นไม้ล่ะวิอยู่อยู่พุ่นน่ะ
จังเติบไปเด้อ กันผู้บ่ลึง
บ่
เห็นแต่ต้นไม้
นี่
เห็นแต่ยอดไม้คนบ่เห็น
เออ
จะปากจะปาก
ผู้บ่ลึง
จะว่าไกลบ่ไกลล่ะ
บ่ลึงให้เข้าทางเดียว
จะปากจะปากปากผู้เป็นไปมาแล้ว ไม่เท่าสิบีบแล้วให้ที่ไปแล้ว
ฮะ
บีบเพื่อจะเหยียบ
บีบ
<laughs>
บีบอยู่
ยางออกก้อนพอหน่อยเนาะไปห้องผู้ขาดกระไรพุ่นเนาะ เดี๋ยวยินเสียงดังตุ่มหนึ่งมันจดแบบ
ง่าย
กระเป๋าเปียกหน่อยนึง
ง่ายเลยเลย
<laughs>
โอ้
ปากซองแบบ เที่ยงอะไรเป็นหมอลำ
ดาราหมอลำ หมอลำอยู่ไสรู้จักเบิด
ทางทุลักทุเลขักเด้อ
มีสายมันนี่มีสายเด้ มีสายเด้ แล้วมาใส่ก็โทรหากัน
ทั้งเรือตนพอน้อย แต่พอน้อย
อืม
ต้องเฟซหากันบ่
คันว่าแม่นพอน้อยคือสิย่างน้ำกันบ่ได้หรอก เพราะว่าพอน้อยเราญี่ปุ่นเราก็ย่างดีกัน
เปิดแล้วกูย่างย่างไปเปิดอยู่เลย ย่างไปเบิ่งด้วย
ไปละ
บ่เป็นหยังหรอก
เขามาชม
อืมเอา
อืม
สายแต่ปลาลุงน้องนะ
นะ
ฮะ
เรียบอยู่ได้แม่มุ้ยมาแม่
บ่เผ็ดบ่เผ็ดยายมื้อยังบ่เผ็ด
บ่เห็นดิ ไม่เห็นไม่เห็น
บ่แซ่บจั่งใด ข้าวงายอะ
บักพริกถุงหนึ่งพอน้อยกำใส่เบิดเนาะ โอ้ยผมอยู่แต่โน่นกำขึ้นนี่แต่มันก็ยัง
เขาจะว่า
ซอแซ่อยู่เนี่ย
จักเหลือแม่ท้องมาวางไว้พวกใส่มือเหลือ
คลองไหม คลองไม่ท้อที่ค่อยก็ล่มเนาะเออที่ล่มเนี่ยนะ
เมื่อยหลาย
เมื่อยเนาะ
ผมฟังแล้วผมเด็ดมัดให้บักลังอยู่ได้ยินพอสุกเว้าบ่บ่มวนแล้ว
มีน้อยไก่
<laughs>
ผู้ใดรักเมียนี่เอามาดูนี่เอามาดูนี่
จับย่านขามวังเนาะสีเส้นเวลาที่มันลอยน้ำขามมาเอาเยอะเนาะโอ้ ไม่ไหวหรอ
กูดึกเดือบเลย ผมหัวยืนเมื่อยเนี่ยน้ำ
เออเอ้ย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 พ่อใหญ่
บ่บ่บ่ถึงบ่ถึง
ลมหัวแน่นี่ล่ะ
บอกว่าพอน้อยอยู่
ค่ะ
เขาหาก็บ่เห็นจักไปใส่คนนั่นว่า เขาเรียกความแล้วเขาขี่รถหนีเมียบ้านไปถ่ายอยู่บ้านนี่ ก็จะจมคักเนาะ
น้ำ น้ำกดน้ำมา
จมแล้ว
เอา
สุดท้ายพ่อปอมเป็นห่วงบัดนี้หนีบ่
นึกว่าเอานี่
หนีบ่ได้
เอาไม่สุกมา
บ่หนี
หนีบ่ได้
อืม
นั่งขายนั่นแหละ
นี่สุกประเด็นหลักเงี้ยวไปทางคุณมาเลย
บ่หนี
แม่งบัดนี้วะ แต่ว่ามันจะของมันเมามันว่าแม่นะบักนี่มันบ่เอาดอก
แม่นผมเข้าใจว่าเจ้าของเขามาเอา
อืม
เออ
บักนี่มันบ่เอาดอกฮะมันขี่รถจอดนะหันมันบ่มาเอาไปดอกแม่
เอาก็สิให้เราแหล้ว
เออ
เนี่ยบักแก้วเนี่ยไปอยู่หาหน้ามันเหรอ
นี่น่ะเจ้าของไหมเจ้าของเลี้ยไหม
ก็บอกได้แหลกมันขี่ขามไปรวด
แต่ว่าเรือเพิ่นนั่นท่านั่นเนาะดีเนาะใส่ยังก็
ยามซอย
ลำยางบนซอยเนาะ
เลี้ยเหล็กต้น
เรือเหล็ก
แทงน้ำเด่นเขาแทงน้ำไปเถอะ
พอไฟว่าเลี้ยเหล็กนี่มันดีชนิดหนึ่งแต่ว่าคันจะไปลมน้ำแล้วป่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาขี้มันแทงน้ำ
คันลมน้ำเลยเฮ็ดในเก่าบ่ขึ้นผู้เดียวป่ะนะ
เขาจะพาแทงน้ำเห็ดนะ
มันหนัก
เห็นบ่
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เฮาก็เว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องเด้อครับธรรมดา บ้านไร่บ้านนาเฮา หน้านี้ก็เฮ็ด ก็เห็นนาเขาละบ้านเฮาก็ได้จักเป็นได้ดอกพาเลยเท่านาผมก็ได้เปลี่ยนน้ำจักเกิดบ่เกิดเขาก็ได้ท่านไปเบิ่งจักเสียเงินนกกัน
เพราะมันบ้าน
นิดหน่อย นกนิดหน่อยไปกินเหมือนระบุเฮ้ยจังได๋บุ นะครับผมก็สิลาพี่น้องตะเกินเด้อคำสิไปใส่มาใส่ก็จงคอยติดตามอีกทีนึง มื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ